ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกนะครับวันนี้อยู่กับกระผมบุรกิจและคุณพิสุทธิ์อำนาจเราประเสริฐครับ
ครับ ครับคุณวรกิจครับเดี๋ยวเราคงไปคุยกับคุณเบญจมามาอินนะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัท YLG Bullion Inter
ครับก็เดี๋ยวรอสายท่านสักครู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับคุณพิสุทธิ์ครับเห็นว่าที่อาจารย์พิเชียรพูดไว้ตั้งข้างต้นนะครับตอนที่สัมภาษณ์ในเบรกแรกครับว่ามีกรรมการของประธานเฟดนะครับบางสาขานะครับก็ออกมายอมรับว่าขณะนี้อาจจะมีความจำเป็นครับในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยขณะนี้สายพร้อมแล้วครับสำหรับคุณเบญจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท
อ่าเหมือนเดิม อ่าครับผม ครับ อืม อ่ามาแล้วจ้ะ
วาย แอล จี Bullion International จำกัดอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธุรกิจสวัสดีค่ะคุณพิสุทธิ์ค่ะ
ครับ
ครับก็สถานการณ์ทองคำในขณะนี้ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ยังคงทรงตัวในกรอบนะคะ มีการเคลื่อนไหวในกรอบค่อนข้างชัดเจนสำหรับระยะนี้ค่ะคุณธุรกิจคะ เมื่อคืนลงไปทำโลแถว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ เพราะว่าราคาทองคำเนี่ยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เฟดหลายคนนะคะ
อืม
ที่สัปดาห์นี้มีการออกมาให้ความเห็นในเชิงสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ หลักๆก็จะมีนางลอเรตตาเมสเตอร์นะคะ เป็นประธานเฟดสาขาคลิฟแลนด์ที่ออกมาบอกว่าก็สนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ถ้าหากว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงขยายตัวได้ดีในปัจจุบันในปัจจุบันนะคะ รวมถึงอีกท่านหนึ่งก็คือประธานเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย ก็สนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้าเช่นกัน ปัจจัยนี้ก็เลยกดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะ แต่ก็จะเห็นได้ว่าทองคำมีการฟื้นตัวค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันค่ะ มีการดีดกลับขึ้นมาแล้วก็ปิดระดับแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า เมื่อวานนี้ เพราะว่ามีการเปิดเผยตัวเลขใน ในภาคการผลิตกับภาคบริการนะคะ เป็นตัวดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือตัว พี เอ็ม ไอ ซึ่ง ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบสองเดือน ปัจจัยนี้เองก็เลยกลับมาสร้างแรงหนุนให้กับทองคำค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับแล้วตัวของค่าเงิน บาทนะครับได้รับผลกระทบไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรจากการแข่งค่าของค่าเงินดอลลาร์ครับในช่วงเวลานี้
เมื่อวานนี้บาทค่อนข้างอ่อนนะคะ แล้วก็ทรงตัวอยู่เหนือ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า ตลอด เกือบตลอดนะคะ เคลื่อนไหวอยู่แถวๆ สามสิบห้า บาท ถึง สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์ สำหรับวันนี้บาทกลับมาแข็งค่าอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเช้านี้ตัวสกุลเงินดอลลาร์ก็ย่อตัวลดช่วงบวกลงนะคะ ก็เลยทำให้บาทเช้านี้เนี่ยแข็งค่าเล็กน้อย ก็ยังคงประเมินนะคะ ว่าค่าเงินบาทเองก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบค่ะ ยังใช้กรอบเดิมจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือประมาณ สามสิบ สี่จุดเก้าห้า บาทต่อดอลลาร์ถึงประมาณ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์ค่ะ โดยปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อตัวค่าเงินบาทในระยะนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าตลาดบ้านเราพอสมควร ทั้งในเรื่องของตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้นะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่หนุนให้ค่าเงินบาทแข็งค่า แต่การแข็งค่ามากเกินไปของค่าเงินบาทก็อาจจะมีการแทรกแซงของธปท.ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ยังคงประเมินการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบนี้อีกสักระยะหนึ่งเพื่อรอปัจจัยใหม่ๆค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับในสัปดาห์นี้นะครับยังคงมีตัวเลขเศรษฐกิจใดที่ท่านนักลงทุนในทองคำจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดบ้างครับ
แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะเบาบางก็มีปัจจัยสำคัญที่ต้องติดตามเช่นกันนะคะ คืนนี้เองเนี่ยจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมคณะกรรมการนโยบายธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะ เรียกกันว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting Minutes นะคะ มีการเปิดเผยกันช่วงตีสองของคืนวันนี้ หลักๆเราทราบแล้วว่าเฟดคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ แต่อยากให้จับตาดูรายละเอียดค่ะว่ารายละเอียดในการประชุมเนี่ยจะเป็นไปในโทนไหนหรือว่าทิศทางไหนนะคะคุณบริกิตคะ ถ้าหากว่าเฟดโทนในรายงานการประชุมเนี่ยเป็นไปในเชิงคุมเข้มนโยบายทางการเงิน หรือว่ายังมองเศรษฐกิจสหรัฐภาพรวมยังคงดีแล้วก็ขยายตัวต่อเนื่อง น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากขึ้นในการประชุมเดือนมีนา ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนตัวสกุลเงินดอลลาร์ให้แข็งค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำได้ค่ะคุณบริกิตคะแต่ถ้าในทางกลับกันค่ะ ถ้าหากว่าโทนของเฟดในรายงานการประชุมเนี่ยยังคงเป็นไปในลักษณะกวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายของทรัมป์ที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ หรือเป็นไปในเชิงที่ ฮอกวิชน้อยลงนะคะ ก็คือไม่ไม่ไม่ในเชิงที่ คุมเข้มนโยบายมากนักนะคะ
ครับ
ปัจจัยนี้เนี่ยน่าจะส่งผลให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่า แล้วก็ส่งผลหนุนราคาทองคำได้เช่นกัน นอกจากรายงานการประชุมเฟดจะเป็นตัวหลักแล้วนะคะ คืนนี้ก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะคะ ในขณะที่พรุ่งนี้ก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานค่ะ ก็นอกจากนี้แล้วค่ะยังมีการแสดงความเห็นของประธานเฟดสาขาอีกสองท่านนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็คือประธานเฟดสาขาแอตแลนตาแล้วก็ประธานเฟดสาขาดัลลัสค่ะ ซึ่งก็เชื่อได้ว่าน่าจะส่งผลต่อการคาดคะเนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำเช่นกันค่ะ
ครับคุณเบญจมาครับตัวของกรอบความเปลี่ยนแปลงของราคาทองคำเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่คุยกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ
ยังคงแนะนำให้ใช้กรอบเดิมนะคะ เพราะว่าราคาทองคำก็ยังแกว่งตัวในกรอบ แล้วก็ยังไม่เลือกทิศทางชัดเจนนะคะคุณธุรกิจ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนอยากให้ดูแนวรับในโซนแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งแถวนั้นจะเป็นโลของเมื่อวานนี้ ถ้าหากราคาทองคำยังยืนเหนือ แนวรับระดับดังกล่าวไม่ทำโลใหม่นะคะ แถวนั้นอาจจะใช้เป็นจุดเข้าซื้อได้โดยกำหนดจุด stop loss ไว้แถว หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะคุณธุรกิจ ในทางกลับกันค่ะราคาทองคำมีโอกาสดีดกลับขึ้นมา test แนวต้านเช่นกันนะคะ ดู หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เป็นหลักหรือใกล้ๆแถวนั้นนะคะ ถ้าดีดตัวขึ้นมายังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ได้ แนะนำใครที่มีทองคำในมือให้ขายทองคำออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าหากว่าสามารถกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ได้อย่างแข็งแกร่งก็แนะนำถือต่อค่ะเพื่อรอขายทำกำไรที่แนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบญจมามาอินมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณธุรกิจขอบคุณค่ะคุณพิสุทธิ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ